ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อุตสาหกรรมรถกระบะของสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ Ford ในฐานะผู้นำตลาดรถกระบะ จึงได้เปิดตัวรถต้นแบบที่ชื่อว่า Ford Powerstroke เพื่อแสดงศักยภาพของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซล และแนวคิดของรถกระบะสำหรับงานหนักในอนาคต Ford Powerstroke เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีเป้าหมายหลักคือ การนำเสนอให้เห็นความแข็งแกร่ง สมรรถนะ และความทนทานของเครื่องยนต์ดีเซล Power Stroke ซึ่งในเวลานั้นกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มรถกระบะ และรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถคันนี้จึงไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อวางขายจริง แต่เป็นการโชว์ความเหนือชั้นทางวิศวกรรม และการออกแบบของ Ford ตัวรถมีการพัฒนาบนพื้นฐานเดิมของ Ford เอฟ สามร้อยห้าสิบ Extended Cab โดยมีการขยายฐานล้อเพื่อรับน้ำหนักในการลากจูงได้ มีดีไซน์ที่เน้นถึงความดุดัน บางคนกล่าวว่ามันมีหน้าตาที่ดูเหมือน Stormtrooper ตัวร้ายจากหนังเรื่อง Star Wars ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความตั้งใจหรือบังเอิญ กระจังหน้าเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล้วนสะท้อนภาพลักษณ์ของรถกระบะงานหนักอย่างแท้จริง และหัวใจสำคัญของรถคันนี้ก็คือ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ Direct Injection ขนาด เจ็ดจุดสาม ลิตร ที่ให้กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล